ครับ สวัสดีครับ อยู่กับชูลูกอีสานแมคโครซิ่งนะครับ อันนี้ครับ ตัวจุดระเบิด
เปิดบ้านเลย
<laughs> ท้ายรางครับ เอามาทำท้ายรางแล้ว รอดูครับว่าจะมีประสิทธิภาพแบบไหนบ้าง
จะรอดหรือจะร่วงนะ
ไป
โอ้ตุ้มปั๊มเบิร์ด
เมื่อ
ตั้มบ้านโดนระเบิด
เดี๋ยวก็ประมาณนี้นะครับทำท้ายรางครับ เสร็จเรียบร้อย ปรุงเวียมเสมอเนี่ยเนาะ ดูอ่ะ
นี่ครับบรรลัยการช่างครับนี่
เฮ้ย เดี๋ยว
ใส่ตื่นเต้นแล้วนี่ เหนือทั่วไหมจันทู นี่ครับลูกมือก็หลามน้อยครับนี่
มุมโซนา บานซีรถนี่เลย รถอะไรเนี่ย
นี่รถทีมงาน
รถแรง รถเนียน
สองคนอะไร วิ่งไหม
วัดไหม วัดไหมวัดปะล่ะ
ก็บอกไปตะลุ่มน้องไปกัดยามเสด็จบะจูนทำไมเนาะ
กับยามมีเพียน
ฮะ
เอาตรงจูนทำไม
ก็ตามตรงเลยบอกว่านุนทารามไปควันมันเยอะเดี๋ยวมันลดควันหน่อย
แบบไม่มีควันเลยแต่เอาแรง
เรื่องตาเฮ้ยอันนี้มันเม่นท้ายราง สวยเลย
เฮ้ยอันนี้ไง
รางเว้ยรางน้ำ
เนี่ยเรียกไทยรางแต่ถ้าไอ้มีล้อด้วยนั่นน่ะเรียกรางรถไฟ
ใช่ไหม
ก็ได้ลองนะครับนี่ เบิ้ลตัดสับกระจาย
โอ้อะไรเสร็จเลย
ปาจีน้อง ไม่ ราจี
โอ้
ยุ่มตีเลย
คือบอกว่า เอ้ย
อ่ะ
เอาสตาร์ทลองเบิ้ง
ลองดูครับ
เอาตลอดที่เกี่ยวกับวันมั้ง
ลองเบิ้งสิบเจียวมากินด้วยไป
นกก๋วยเตี๋ยวซอยนี่เนาะ
นี่
นะ
เดี๋ยวโทษประตู
เตี๋ยวซอยนี่มันเมียนเลย
จะไงเนี่ย
ง่ายเอง
<laughs>
สีเหลืองโรยโจร <laughs> ง่ายง่าย
ลองนะครับ
รอดูครับ อู้มันดันมาแล้วอ่ะ ตืด ตืด ใครอยากทำก็มาหาช่างเมย์ได้ครับ อยู่อูนี่แหละ
บรรลัยการยนต์ครับ
<laughs> ถ่ายร้าน
บรรลัยยนต์การช่าง โอ้
ทำรถเกี่ยวก็ทำนะฮะ
อู่บรรลัยการช่างนะครับติดต่อมาได้เลยครับ
มันจะมาไหมน้ำมันอ่ะ
สตาร์ทเลย
ตาเลยปะ
สตาร์ทเลย
เราสตาร์ดูดิ <laughs> เรา
ถ้ามันติดใช้ไดเกียวนะสตาร์ทง่าย
ติดไหม อะไร ตอน
ยังไม่ติดครับเปิดกุญแจไว้งั้นแหละ
เปิดไว้เลย
โอ้
ติดแล้วครับ เป็นไงนี่
เอาไปลองดูแล้ว
เราเบิ้ลดูดิเบิ้ลเบาๆเลย
เบิ้ลหน่อย ไปดูควันนะครับว่าควันสูงนะครับ
มันอีกเบิ้ลอีก เบิ้ลมาเบิ้ลเลยเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเลย จะเด็ด โอ้เราเหยียบไม่แรงเลยคันเร่งอ่ะ <laughs>
มีควันเลย
เนาะ รับปิด นะครับจะพาไปลอง
ครับเรามาคือพอ มาบ่ มา จัดแล้วดิ
พา เสี่ยแม็กไปลองดูรถซะหน่อย
ลองดูนะครับว่าควันจะเยอะขึ้นไหมครับ เดี๋ยวดูควันครับ
ใช้ซ่ออะไรบ้าง
นี่นะครับ
โอ้ เอาครับมาดูครับ อุดท้ายรางแล้วครับ โอ้ แรงอยู่ โอ้แม็กกลับมารับคืนด้วย โอ้ ไปถึงไหนนี่ รอดูครับกลับมาคืนครับ โอ้มาแล้ว โอ้ มาแล้ว เป็นไง
บอกไม่ถูกไม่ครับก่อนลอง
เนาะ ไม่ตอนขับมาความรู้สึกมาจากบ้านอ่ะ มันเปลี่ยนนะ
ต้องจะดู
แต่บอกว่าอุดหมอแบบ เราไม่รู้ในความแตกต่างมันยังไง
ไม่ยอมตัดปะ ไม่ยอมตัดปะ
เฮ้ยรำทันมาเนาะ นี่มวยวะเปรี้ยวะ
นี่ ชุดตัดลาวปะ
เจนมือวะ รับที่เท่าไหร่ 4,000ไหน
5,000
ใช่ไหม
ประมาณ4,800
โอ้ได้อยู่ครับ เหมือนยางจะหมด <laughs>
เหรอวะ
ความรู้สึกมันไม่แตกต่างกับอันเก่า เหมือนแมปมา อุดไปก็เหมือนเดิมอ่ะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ